Changemaker Library.
สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ตอนแรกของพอดแคสต์ Changemaker Library ห้องสมุดสำหรับผู้สร้างการเปลี่ยนแปลงครับ
เย้ ตอนแรกของพวกเราเลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามาฟัง ดีใจมากๆที่คุณอยู่ตรงนี้กับเรา
วันนี้เราจะมาชวนคุยกันว่าทำไมเราถึงทำพอดแคสต์นี้ขึ้นมา แล้วมันคืออะไร
เริ่มจากชื่อก่อนเลยแล้วกันเนอะ Changemaker Library มันคือห้องสมุดเหรอ
เอาจริง ๆ ก็ไม่ใช่ห้องสมุดแบบที่มีชั้นวางหนังสือเยอะๆ เงียบๆ แบบนั้นหรอกครับ
ใช่ค่ะ แต่มันคือห้องสมุดของไอเดีย ที่เราสองคนตั้งใจจะหยิบหนังสือ บทความหรือแนวคิดดีๆ จากทั่วโลกมาเล่าให้ฟัง
แล้วก็เล่าแบบง่ายๆ เหมือนเพื่อนนั่งคุยกัน ไม่ใช่แบบครูสอนนะครับ ไม่ต้องกลัวเครียด
แล้วชื่อว่า Changemaker เพราะเราเชื่อว่าคนธรรมดาธรรมดาเนี่ยแหละ คือคนที่สร้างการเปลี่ยนแปลงได้จริง
ไม่ต้องมีตำแหน่ง ไม่ต้องมีเงินเยอะ ไม่ต้องเป็นนักการเมือง แค่เห็นอะไรที่ไม่โอเค แล้วอยากทำให้มันดีขึ้น แค่นั้นก็พอแล้วครับ
เราเองก็เริ่มจากจุดนั้นเหมือนกันค่ะ แค่รู้สึกว่าอยากเห็นสังคมดีขึ้น คนรอบข้างมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น แล้วก็อยากหาทางช่วย
ใช่ครับ แล้วระหว่างที่เราหา เราก็ไปเจอหนังสือ บทความ คลิป หรือไอเดียบางอย่าง ที่แบบ เฮ้ยทำไมเราเพิ่งรู้วะ มันดีมากเลยนะ
แล้วมันก็ช่วยเราเยอะมากเลยค่ะ ไม่ใช่แค่เรื่องงานหรือกิจกรรมที่ทำอยู่ แต่รวมถึงวิธีคิด วิธีมองคนอื่น วิธีใช้ชีวิต
เราเลยคิดว่าถ้าได้เอาสิ่งพวกนี้มาแชร์ให้คนอื่นฟังด้วย น่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อย
โดยเฉพาะคนที่รู้สึกว่าตัวเองอยากเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในชีวิต หรือในสังคม แต่ยังไม่รู้จะเริ่มตรงไหน
หรือเคยพยายามแล้ว แต่รู้สึกท้อ เหนื่อย ไม่เห็นผล ไม่แน่ใจว่าทำถูกทางหรือเปล่า
เราอยากให้ที่นี่เป็นเหมือนที่พักใจค่ะ ที่ที่คุณจะได้ฟังอะไรดีๆ ที่กระตุ้นความคิดจุดไฟในตัวคุณขึ้นมาอีกครั้ง
แล้วก็ไม่ใช่แค่จุดไฟเฉยๆนะครับ แต่มีไอเดีย มีเครื่องมือ มีแนวทางที่เอาไปใช้ได้จริง
แบบที่คุณไม่ต้องเริ่มจากศูนย์ ไม่ต้องลองผิดลองถูกเองทั้งหมด
เพราะเราเชื่อว่าถ้าเรารู้ว่าคนอื่นเคยทำอะไรมา เจออะไรมา มันก็ช่วยให้เราตัดสินใจได้ดีขึ้น
แล้วพอดแคสต์นี้ก็เหมือนเป็นที่รวมประสบการณ์ ความรู้และแรงบันดาลใจจากทั้งโลกมาเล่าให้คุณฟังแบบสบายๆ
ฟังตอนเดินทางก็ได้ ตอนทำกับข้าวก็ได้ หรือตอนอยากอยู่เงียบๆ แล้วหาคำตอบให้ตัวเองก็ได้เหมือนกันครับ
แล้วถึงแม้ชื่อจะดูเหมือนรายการสำหรับนักกิจกรรม แต่จริง ๆ มันสำหรับทุกคนนะคะ
ใครก็เป็น change maker ได้ครับ ขอแค่คุณเชื่อว่าโลกมันดีขึ้นได้ แล้วตัวคุณก็มีส่วนทำให้มันเกิดขึ้นได้เหมือนกัน
ทีนี้หลายคนน่าจะสงสัยว่า โอเค เราฟังแล้วจะได้อะไร
ใช่ครับ คือเรารู้นะว่าเวลาจะกดฟังอะไรสักอย่าง เราก็อยากรู้ก่อนว่ามันจะมีประโยชน์กับชีวิตเรายังไง
เราอยากบอกเลยว่า รายการนี้ไม่ได้แค่ให้ความรู้เฉยๆนะคะ แต่มันคือไอเดียที่คุณสามารถเอาไปใช้ได้จริงในชีวิต
ยกตัวอย่างเช่น บางตอนเราอาจพูดถึงเรื่อง วิธีสื่อสารให้คนอยากฟัง ถ้าคุณเป็นหัวหน้าทีม เป็นครู เป็นพ่อแม่ หรือแค่มีเพื่อนร่วมงานเยอะ ฟังแล้วคุณจะเข้าใจว่าทำไมบางครั้งคนถึงไม่ฟังเรา แล้วควรพูดยังไงให้เกิดผลมากกว่าเดิม
หรือถ้าคุณรู้สึกเครียด เหนื่อยกับชีวิต ไม่รู้จะเริ่มต้นเปลี่ยนยังไงดี เราก็มีตอนที่พูดเรื่องการเปลี่ยนแปลงตัวเองแบบค่อยเป็นค่อยไป ไม่ต้องเร่ง ไม่ต้องกดดันตัวเอง
หรือถ้าคุณเป็นคนที่อยากเปลี่ยนแปลงสังคม อยากแก้ปัญหาบางอย่างที่เห็นอยู่ทุกวัน รายการนี้ก็จะช่วยให้คุณมีเครื่องมือในการคิด และลงมือทำได้ชัดเจนขึ้นครับ
เพราะเราจะไม่แค่พูดว่า สู้ๆนะทำได้นะ แต่จะเล่าว่าควรเริ่มยังไง เลี่ยงอะไร และทำยังไงให้ไม่หมดแรงระหว่างทาง
แล้วไม่ว่าคุณจะอยู่ในบทบาทไหน นักเรียน นักศึกษา คนทำงาน พ่อแม่ ผู้ประกอบการ หรือคนที่กำลังหาตัวเองอยู่
คุณจะได้อะไรบางอย่างกลับไปเสมอค่ะ อย่างน้อยที่สุดก็คือความเข้าใจใหม่ๆ ที่จะช่วยให้คุณใช้ชีวิตได้ดีขึ้น
แล้วหลายครั้งมันจะต่อยอดไปถึงเรื่องที่คุณอาจไม่คาดคิดเลยก็ได้ เช่น ฟังเรื่องหนึ่งแล้วรู้สึกมีแรงกลับไปจัดบ้านใหม่ หรือเปลี่ยนวิธีพูดกับแฟน
แล้วที่เราชอบมากคือ บางไอเดียมันเปลี่ยนแค่จุดเล็กๆ นิดเดียว แต่ทำให้ชีวิตทั้งระบบมันดีขึ้นได้เลยค่ะ
เพราะเราเชื่อว่าความรู้ที่ดีจริง ๆ ไม่ใช่แค่ทำให้เก่งขึ้นนะครับ แต่ต้องทำให้ชีวิตดีขึ้นด้วย
และเราก็หวังว่าทุกครั้งที่คุณฟัง Changemaker Library คุณจะได้อะไรที่เป็นของคุณจริง ๆ ติดตัวกลับไปเสมอ
ทีนี้มาคุยกันเรื่องรูปแบบรายการกันบ้างดีกว่าครับ หลายคนน่าจะอยากรู้ว่า รายการนี้จะมาแบบไหน แล้วจะฟังยังไงให้ได้ประโยชน์สุด
ก่อนอื่นเลยเราปล่อยคลิปทุกวันนะคะ วันละ2ตอนเลย
ใช่ครับ ตอนเช้า 6 โมงกับตอนเย็น 6 โมง
เพื่อให้ทุกคนได้ฟังเป็นอาหารสมองก่อนออกจากบ้าน แล้วก็ตอนกลับบ้าน
ตอนเช้าฟังตอนเดินทางไปทำงาน ไปเรียน หรือเปิดฟังระหว่างกินข้าวก็ได้ครับ
ส่วนตอนเย็นก็คือเหมาะมากสำหรับช่วงพักใจหลังเลิกงาน หรือฟังระหว่างล้างจาน ขับรถกลับบ้าน
แล้วเนื้อหาในแต่ละตอนเราจะทำให้สั้น กระชับ และเน้นเนื้อจริง ๆ ครับ
ประมาณ 10-15 นาทีต่อคลิปค่ะ พอดีพอดีไม่ยาวเกินไป
บางตอนจะเป็นการสรุปหนังสือหรือบทความที่เราคัดมาแล้วว่าเด็ด
บางตอนจะเป็นบทสนทนาระหว่างเราสองคนแบบชวนคิดชวนคุย
แล้วบางตอนก็อาจจะมีมุก มีแซวนิดหน่อยเพื่อไม่ให้เครียดเกินไป
แต่ไม่หลุดประเด็นแน่นอนค่ะ เราจะไม่พาออกนอกเรื่องจนงงว่า เอ๊ะ นี่รายการอะไร
สิ่งที่เราพยายามทำให้ชัดคือ ใช้ภาษาง่ายที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ
แบบที่เด็กวัยเรียนหรือคนที่ไม่ได้เรียนสูงมากก็ยังเข้าใจ
แล้วก็ไม่ต้องมีพื้นฐานมาก่อน ฟังได้ทุกคน ทุกอาชีพ ทุกภูมิหลัง
บางคำถ้าต้องใช้ศัพท์เฉพาะจริง ๆ เราก็จะอธิบายให้เข้าใจเลยตรงนั้นค่ะ ไม่ปล่อยให้ฟังแล้วงง
เราอยากให้ทุกคนรู้สึกว่า นี่คือรายการของเราไม่ใช่รายการของคนเก่งเท่านั้น
แล้วสไตล์การพูดของเราสองคนก็จะประมาณนี้แหละค่ะ เหมือนเพื่อนคุยกัน ไม่วิชาการ ไม่แข็ง ไม่ตั้งใจทำตัวเก่ง
เพราะเราสองคนก็ไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญทุกเรื่องครับ เราก็แค่คนธรรมดาที่อ่านเยอะชอบตั้งคำถาม แล้วเอามาเล่าต่อในแบบของเรา
แล้วเราก็คิดว่าบางทีสิ่งที่เราตั้งคำถามหรือสงสัยอาจจะตรงกับใจคนฟังพอดีก็ได้
เพราะฉะนั้นฟังรายการนี้ไม่ต้องเตรียมตัว ไม่ต้องเครียด แค่เปิดใจแล้วปล่อยให้ไอเดียมันค่อยๆซึมเข้าไปครับ บางทีก็อาจจะเป็นประโยคเดียวที่ทำให้คุณกลับไปเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในชีวิตตัวเองได้จริง ๆ
เพราะเราตั้งใจทำรายการนี้ให้เป็นมากกว่าแค่การเล่าเรื่องค่ะ
เราอยากให้มันเป็นแรงกระเพื่อมเล็กๆ ที่อยู่กับคุณในแต่ละวัน มาถึงช่วงสุดท้ายของตอนแรกแล้วครับ ก่อนจะจากกันไป วันนี้เรามีเรื่องสำคัญจะบอก
ใช่ค่ะ เพราะตอนหน้าของ Changemaker Library เราจะเริ่มเข้าสู่เนื้อหากันแล้ว
แล้วหนังสือเล่มแรกที่เราจะหยิบมาพูดถึงก็คือ ชื่อว่า Rules for Radicals
แปลตรงตัวเลยคือกฎสำหรับพวกสุดโต่ง โอ้โห แค่ชื่อก็น่าจะดึงดูดให้หยิบมาอ่านแล้วล่ะค่ะ
ฟังชื่อแล้วอย่าเพิ่งตกใจนะครับ มันไม่ได้เกี่ยวกับความรุนแรง หรือพวกหัวรุนแรงแบบนั้น
จริงๆ แล้วมันคือหนังสือสำหรับคนธรรมดาที่อยากเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมรอบตัว อยากทำให้ชีวิตของตัวเองหรือสังคมดีขึ้น
คนเขียนหนังสือเล่มนี้ชื่อว่าซอล อลินสกี
เขาเป็นนักจัดตั้งองค์การภาคประชาชนชาวอเมริกันค่ะ ทำงานกับคนยากจน คนชายขอบ คนที่ไม่มีเสียงในสังคม
เขาไม่ได้มีตำแหน่งทางการเมืองไม่ได้รวย แต่เขาทำให้คนธรรมดารวมพลังกันจนสามารถเปลี่ยนสิ่งที่ดูเหมือนเปลี่ยนไม่ได้
แล้วหนังสือเล่มนี้เขาเขียนไว้ตั้งแต่ปี 1971 หรือประมาณ 50 กว่าปีที่แล้วนะคะ
แต่เนื้อหายังใช้ได้จนถึงวันนี้เลยครับ เพราะมันพูดถึงหลักการในการสร้างการเปลี่ยนแปลง ที่ไม่ว่าอยู่ประเทศไหน ยุคไหนก็ยัง work
อย่างเช่น เขาจะบอกว่าเวลาคุณจะลุกขึ้นมาทำอะไรบางอย่าง ถ้าไม่มีคนแนะนำดีๆ คุณจะทำพลาดง่ายมาก เช่น คิดเองเออเอง ทำแล้วไม่มีใครตาม หรือหมดแรงก่อนจะถึงเป้าหมาย
เพราะงั้นหนังสือเล่มนี้เหมือนเป็นคู่มือสำหรับคนที่มีใจอยากเปลี่ยนแปลง แต่ไม่อยากล้มเหลวกลางทาง
ที่เราสองคนชอบมากคือ มันพูดตรงๆ แบบไม่โลกสวยค่ะ คือการเปลี่ยนแปลงมันไม่ได้ง่าย มันมีอุปสรรค มีแรงต้าน มีความเหนื่อย
แต่ซอลเขาไม่ได้บอกให้คุณถอย เขาสอนให้คุณเข้าใจเกมแล้วเล่นให้เป็น
แล้วกฎที่เขาให้ไว้แต่ละข้อเนี่ยแสบๆทั้งนั้นเลยค่ะ แต่มีพลังมาก
ยกตัวอย่างกฎหนึ่งที่เราจะพูดถึงในตอนถัดไป เขาบอกว่า คนเราจะเคลื่อนไหวก็ต่อเมื่อรู้สึกเจ็บปวดมากพอ ฟังแล้วจึ๊กเลยครับ
เพราะงั้น EP1 ตอนที่จะถึงนี้เราจะเริ่มจากคำถามง่ายๆ แต่สำคัญมากว่าทำไมแค่ความตั้งใจดีถึงยังเปลี่ยนโลกได้
แล้วพาไปดูว่าถ้าคุณอยากเปลี่ยนแปลงบางอย่าง จะเริ่มยังไงไม่ให้พัง
ไม่ว่าคุณจะเป็นคนในชุมชนเล็กๆ เป็นคนในองค์กร เป็นคุณพ่อคุณแม่ เป็นวัยรุ่น หรือเป็นใครก็ตาม ถ้าคุณอยากเห็นบางอย่างดีขึ้น หนังสือเล่มนี้เหมาะกับคุณมากค่ะ
แล้วเราจะช่วยเล่าให้เข้าใจง่ายๆ ไม่ต้องกลัวว่าจะเข้าไม่ถึง
เพราะเราคิดว่าไอเดียดีๆ แบบนี้ไม่ควรอยู่แค่ในห้องเรียน หรือกับนักวิชาการ หรือผู้บริหารระดับสูง แต่มันควรไปถึงคนธรรมดาทุกคน
งั้นอย่าลืมติดตามตอนแรกของหนังสือ Rules for Radicals ใน EP 1 ด้วยนะครับ
ถ้าฟังแล้วชอบอย่าลืมกดติดตามช่อไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดตอนต่อๆไป
แล้วถ้ามีคำถามหรืออยากแชร์อะไรเพิ่มเติม ทักเข้ามาได้เลย เรายินดีมากครับ
แล้วเจอกันในตอนหน้านะคะ
Changemaker Library ตอนหน้ามาแน่นอนครับ
Changemaker Library.